แป้งทยิดานะคะ วันนี้หนูมีเรื่องเล่า กุ๊กกุ๊กกู๋เรื่องผีสี่บรรทัดตอนมหนึ่งหนูได้ทำกิจกรรมจากนาฏศิลป์นั่นแหละ หนูก็นอนในห้องนาฏศิลป์แล้วฝนตกมาก บรรยากาศมันครึมๆหนูจะหันเท้าเนี่ยเข้าหน้าต่างหนูนอนไปสักพักน่ะผ้าห่มมันเริ่มออกจากตัวหนูแล้ว เริ่มไม่มีผ้าห่มแล้ว ไม่ใช่เลยนะ เพื่อนดึงออกอุ้ยเสียวไปตีนมากสักพักใช่ไหมพี่ มันเลยเริ่มเริ่มเดินมาเลยตึก ตึกตึกตึกเสียงโซ่พี่ เสียงโซ่ตืดตืดมาอยู่บนหัวหนูหนูก็แบบอะไรวะ ก็เลยวานหาผ้าห่มเลย หนูก็ไม่ได้ผ้าห่มนะ เพื่อนดึงไว้สักพักสักพักแล้วสักพักอีกโซ่มันก็เลยเดินไปตรงตรง ตรง โต๊ะคุณครูนั่ง ตืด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 หนูก็เฮ้ย เมื่อไหร่จะเช้าวะ มันเสียวถึงปลายตีนแล้วอะแบบเหงื่อออกท่วมตัวเลยพี่ สักพักมันก็มีเสียงมาว่า พี่มาเปิดห้องแล้วจ้า อ่าก็คือรุ่นพี่มาแล้ว ให้หนูทำท่าประกอบให้ดูไหมแต่มันก็เป็นเสียงแบบจืดจืด กุ๊กกุ๊กกุ๊ก